สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับช่องของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปดู มู่ลี่นะคะ ซึ่งจะมี 2 ระบบเลย วันนี้ก็จะมีระบบเชือกกับระบบโซ่นะคะ 2 อย่างนี้แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ามู่ลี่ระบบโซ่เป็นยังไง เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่เราก็เข้ามาถึงข้างในบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูมู่ลี่ไม้นะคะ เป็นมู่ลี่ไม้สเปนิชนะคะ ระบบโซ่ดึงผ่อนแรงแถมบังรางให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าระบบโซ่ใช้งานยังไงนะคะ จะบอกเลยว่าอันเนี้ยดีมากแนะนำเลยค่ะ ทางร้านส่วนใหญ่จะขายเป็นมู่ลี่นะคะ ระบบโซ่ซะส่วนใหญ่เพราะว่าเนื่องจากการใช้งานนะคะ ค่อนข้างง่ายกว่า คืออันนี้นะคะวิธีการ ระบบโซ่นะคะ จะมี2เส้นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ เวลาเขาปรับบานลงเนี่ย เราไม่สามารถลูดเขาดึงขึ้นไปได้นะคะ เราก็ต้องหมุนให้เขาปรับบานขึ้นก่อนจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ลูดต่อไปนะคะ เขาก็จะค่อยๆขึ้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเวลาที่เราจะเอาลงนะคะ เราก็ปรับบานลง แล้วก็ดึงเขาลง แบบนี้ค่ะ ซึ่งเทคนิคง่ายๆนะคะ เพื่อนๆสังเกตว่าถ้าต้องการจะเอาขึ้นนะคะ ปรับบานขึ้น แล้วก็ดึงขึ้น มูลี่ก็จะขึ้น แล้วก็จะเอาลงนะคะ ก็คือปรับบานลง แล้วก็ลูดไป มูลี่ก็จะลงมานะคะ เสร็จแล้วลูกค้าก็สามารถปรับนะคะ เปิดให้แสงเข้ามาได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลย แบบนี้นะคะ หรือว่าจะปิดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดให้ดูนะคะว่าเวลาปิดไปแล้วเนี่ยแสงสามารถทะลุเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆก็จะสังเกตได้นะคะ จากแสงที่ลอดผ่านเข้ามาตรงช่องมูลี่นะคะ ก็จะเห็น แสงตรงโซฟาแบบนี้นะคะ ก็จะมีเล็กน้อย ซึ่งก็ไม่ถือว่าเป็นการรบกวนการพักผ่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูมูลี่ระบบเชือกกันต่อเลยนะคะ อันนี้จะเป็นขาของมู่ลี่ระบบเชือกนะคะ ซึ่งขาจะไม่เหมือนกันกับมู่ลี่ระบบโซ่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมู่ลี่ที่เป็นระบบเชือกดึงนะคะ ซึ่งเขาจะมีตุ้มๆน่ารักแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ทั้งสองข้างมันก็ดูน่ารักไปอีกแบบนึง แล้วก็วิธีการปรับบานนะคะ ง่ายๆเลย ตัวนี้มีเชือกทั้งหมด2เส้น นี่ค่ะ ปรับขึ้นลงแบบนี้ แบบนี้นะคะ วิธีการที่จะเอามู่ลี่ขึ้นนะคะ เราก็จะดึงแบบนี้ ส่วนวิธีการที่จะเอามู่ลี่ลงนะคะ โยกแบบนี้นิดนึงค่ะ แล้วก็ปล่อยมาเลย เขาจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเขาจะมีตัวเชือก ที่เหลือเกินออกมาอย่างนี้นะคะ ตามความยาวของมู่ลี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมู่ลี่ที่อยู่ในกรอบช่องประตูนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่ารักดี วิธีการเอาลงนะคะ ยกไปทางนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยอย่างนี้เลยจ้ะ
ทางร้านให้คำตอบให้คำแนะนำที่ดีนะครับแล้วก็ ส่วนตัวชอบกับแบบทั้งมู่ลี่ทั้งตัวผ้าม่านที่ทางร้านแนะนำมาเพราะว่าค่อนข้างเข้ากับตัวบ้านนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็คือ มีหลายเรทราคานะครับก็คือแล้วแต่เนื้อผ้าที่เราเลือกแล้วแต่ชนิดผ้าที่เราเลือก นะครับแล้วก็การติดตั้งค่อนข้างละเอียดครับแล้วก็ โดยรวมถือว่าถูกใจครับผม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็คงจะเห็นถึงความแตกต่างระหว่างมู่ลี่ระบบโซ่แล้วก็ระบบเชือกแล้วนะคะ ก็คงจะตัดสินใจกันได้แล้วนะคะ ว่าจะซื้อแบบไหนดี สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอมีสาระของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ